ก็ค่ะ ตามนั้นก็ได้ได้หย่ากันจริงค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว มันก็แย่ ต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพัง ยากค่ะ ยาก ยากสุดๆอ่ะ หนูว่าไม่มีใคร <laughs> คงโชคร้ายเท่านี้อีกแล้วล่ะ
อือหือบอกเลยค่ะว่าเป็นประเด็นสุดช็อก ทอล์กออฟเดอะทาวน์ ที่สุดของวันนี้เลยก็ว่าได้เมื่อใบเตยอาร์สยามหรือว่าสุธีวันกุญชรออกมายอมรับว่าได้หย่าขาดกับดีเจแมนแล้วจริงๆ โดยงานนี้นะคะเจ้าตัวถึงกับร่ำไห้ต่อหน้าสื่อพูดทุกประโยคด้วยน้ำเสียงสะอื้นสั่นเครือค่ะ โดยก่อนที่เจ้าตัวนะคะจะเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์กับดีเจแมนก็ได้เปิดใจก่อนว่าการได้กลับมาออกซิงเกิลใหม่เหมือนได้กลับมาทำสิ่งที่ตัวเองรัก ทั้งที่ไม่คิดว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในชีวิตนะคะที่ได้กลับมาเป็นใบเตยของทุกคนค่ะ จากนั้นนะคะก็น้ำตาคลอเมื่อต้องเผยถึงสภาพจิตใจรับยังหนักแต่ต้องมีสติในชีวิตที่พังทลาย พร้อมเผยว่ายังรักษาโรคซึมเศร้าอยู่ตลอดนะคะ เป็นผู้ป่วยจิตเวชค่ะตั้งแต่อยู่ในนั้นจนถึงวันนี้ แต่วันนี้ก็ดีขึ้นมากๆ ค่อยๆเบายาหลายๆขนาดลงนะคะ
สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างนะวันนี้เลย
โห ณ วันนี้เหรอคะ <laughs> เอาจริงๆก็ยังหนัก แต่ว่าก็ ก็ณวันนี้ต้องสิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีสติ ก็เอาจริงๆแล้วอยู่ได้ด้วยด้วยกำลังใจจากทุกคน การได้ทำงานช่วยได้เยอะมาก
จากนั้นค่ะนักข่าวก็ได้ถามถึงคำถามสำคัญนะคะเรื่องไหนที่มันยังคาใจที่ยังไม่เคยออกไปไหนจากหัวนะคะ ซึ่งทางใบเตยก็ตอบด้วยเสียงสั่นว่ามันคือภาพรวมมากกว่าค่ะ ในวันที่ชีวิตเนี่ยไม่เหมือนเดิม ในวันที่เราเนี่ยค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมดนะคะ ทั้งแฟนของน้องลุกทั้งพี่แมนมันเปลี่ยนแปลงไปหมดเอาจริงๆนะ วันนี้หนูเนี่ยมองผ่านเรื่องนั้นไปนานมาก เหมือนชีวิตเราเนี่ยเจออะไรที่สุดมากกว่านั้นมาเยอะมากๆ มันก็สร้างความเข้มแข็งในเรื่องของอะไรตรงนี้ได้พอสมควร เอาจริงๆชีวิตจริงของเราเนี่ยหนักหนาไปเยอะมากๆ ก็เลยไม่ค่อยให้ดีเทลกับคอมเมนต์อะไรอย่างนี้แล้ว ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็สตรองกับตรงนี้มาตลอดค่ะ
มันคือภาพรวมมากกว่าค่ะ มันคือภาพรวมที่ ที่ในวันที่ชีวิตมันไม่เหมือนเดิม อืม ในวันที่เราค่อนข้างสูญเสีย ผู้นำครอบครัวไปทั้งหมด อืม ทั้ง ทั้ง ทั้งแฟนน้องลุก ทั้งพี่แมน อืม มัน มัน เปลี่ยนแปลงไปหมด
ต่อมานะคะก็เผยว่าการแบ่งเวลาเป็นเรื่องหนักมากกับชีวิตนะคะเพราะต้องไปส่งลูกตอนเช้าและไปเยี่ยมสามีต่อทำแบบนี้มาเกือบปีแล้วล่ะค่ะจากนั้นนะคะก็ได้ตอบคำถามที่หลายคนอยากรู้เมื่อนักข่าวถามถึงข่าวลือเรื่องการหย่ากับสามีใบเตยก็ตอบทั้งเสียงสั่นนะคะว่ายอมรับข่าวลือเป็นจริงนะคะเลิกแล้วก็หย่ากับดีเจแมนเรียบร้อยแล้วโดยบอกว่าได้หย่ากันจริงไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ขอไม่ลง detail นะคะเพราะมันก็แย่ค่ะในทางกฎหมายไม่ได้เป็นสามีแล้วแต่ความเป็นพ่อแม่ลูกนะคะยังมีอยู่เสมอค่ะไม่ขอเอ่ยถึงบุคคลที่สามนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของตนสิ่งที่พูดคือมาจากปากตนเป็นเรื่องจริงค่ะ
อ่ะณวันนี้หลายก่อนหน้านี้มันก็มี
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ทั้งลือว่าเลิกกันหย่ากันเกิดอะไรขึ้นครับใบเตย
ก็ค่ะ ตามนั้นก็ได้ได้หย่ากันจริงค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
ซึ่งอันเนี้ยใบเตยขออนุญาตไม่ลง detail ตรงนี้เพราะว่ามันก็มันก็แย่ ก็ส่งผลอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะที่ผ่านมาเราไม่เคยได้ออกมาพูดอะไร
อืม
เพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบ sensitive เอ่อถ้าในทางกฎหมายไม่ได้เป็นแล้วค่ะอืมแต่ถ้าในทางชีวิต
อืมอืม อืม
ความเป็นพ่อแม่ลูก
อืม
ยังมีอยู่เสมอค่ะ เป็นการตกลงกันภายในครอบครัว
อืม
ค่ะ เราพยายามรักษาครอบครัว
อืม
ที่สุดแล้วต่อให้หลาย ๆ เรื่องมันมันต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้มันคือเหมือนคนบ้านพังใบเตยไม่ขอพูดถึงบุคคลอื่นละกัน ถ้าวันนี้แบบเอ่อมันเป็นเรื่องของใบเตยก็อันนี้คือจากปากใบเตย
ซึ่งหลังจากที่ใบเตยนะคะได้ให้สัมภาษณ์เสร็จค่ะทางด้านของแม่ป๋องพิมพ์แขกุญชรณอยุธยานะคะซึ่งเป็นแม่ของดีเจแมนค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงเรื่องนี้กับคมชัดลึกว่าไม่รู้มาก่อนว่าวันนี้ลูกสะใภ้มีแถลงข่าวและไม่รู้มาก่อนว่าลูกชายกับลูกสะใภ้ได้หย่าขาดกันแล้วค่ะถ้าลูกสะใภ้เนี่ยบอกแบบนั้นก็เป็นไปอย่างนั้นเรื่องนี้ขอไม่ออกความคิดเห็นขอให้ไปถามทางเขาเองซึ่งเมื่อย้อนกลับไปในช่วงที่ใบเตยดีเจแมนนะคะมีข่าวลือให้แซดว่าคุณแม่สายแซบย่องเงียบหย่าสามีชายแท้นานนับปีแต่ไม่มีใครรู้ค่ะโดยคำใบ้นะคะบอกไว้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมากกว่าสิบปีมีผลงานโด่งดังนะคะไม่เชื่อเดี๋ยวท้าให้ลองเช็คเรตติ้งดูงานนี้ทำเอาหวยไปออกที่ใบเตยอาสยามทันทีนะคะอีกทั้งเพจดังเนี่ยยังแชร์ซ้ำอีกว่าหลังหย่ากับดจมดตก็ปิ๊งรักใหม่พร้อมแต่งกับรอทอฐานพอสำเภางานนี้ทำเอาคำใบ้ที่บอกว่าถูกโยงไปถึงฟิล์มรัฐภูมิเต็มๆจนฟิล์มรัฐภูมินะคะก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าไม่เป็นความจริงค่ะก่อนต่อมานะคะทางด้านของแม่ป๋องพิมพ์แขค่ะได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจเสียงสั่นนะคะถึงข่าวลือกับทางคมชัดลึกบันเทิงค่ะโดยแม่ป๋องนะคะเพิ่งกลับมาจากการที่ไปเยี่ยมดีเจแมนค่ะและได้ทราบข่าวนี้ซึ่งทันทีที่รู้ข่าวยอมรับว่ารู้สึกห่วงความรู้สึกของลูกชายและลูกสะใภ้มากค่ะเพราะที่ผ่านมานะคะทั้งคู่ต้องเจอแล้วก็ต้องเครียดกับเรื่องคดีความค่ะซึ่งแม่ป๋องนะคะยืนยันว่าข่าวเรื่องการหย่ากันเนี่ยไม่เป็นความจริงเตยยังมาเยี่ยมมาหาพี่แมนอยู่แทบทุกวันเลยนะคะเตยไม่ได้มีอะไรจริงๆไม่มีใครค่ะและยังเล่าอีกว่าที่ไปเยี่ยมดีเจแมนเนี่ยอยากให้แก้ข่าวเรื่องนี้เพราะตัวเขาเองนะคะก็บอบช้ำมามากแม่เองเวลาไปไหนเนี่ยก็มีแต่คนมาถามลูกแม่เนี่ยอยู่ข้างในก็ช้ำใจพอแล้วเวลาแม่มาเยี่ยมพี่แมนอยู่ต่อหน้าพี่แมนแม่ก็ไม่ร้องไห้ แต่พอขึ้นรถมันอดไม่ได้ ลูกเราอยู่ข้างในนั้นปีกว่าแล้ว เพราะถูกกล่าวหาแม่ไม่เจอลูกแม่เลยจิตใจมันแย่อยู่แล้ว แล้วยังมาเจอแบบนี้ มันรังแกครอบครัวแม่กันเนี่ยจนมันบอบช้ำมาเยอะแล้ว พี่แมนเขาอยู่ข้างในมา สิบสี่ เดือนแล้ว ถูกฝากขังไว้อย่างนี้ พี่แมนเขาก็บอบช้ำ แล้วพี่แมนเนี่ยเขาเป็นเสาหลักของบ้าน ถ้าไม่มีกัลยาณมิตรที่ดีของพี่แมน พวกดาราบางคนที่มาช่วยดูแลพ่อกับแม่จะอยู่อย่างไร เพราะพี่แมนเนี่ยเป็นคนดูแลค่าใช้จ่าย แม่ก็แก่แล้ว พ่อก็เกษียณแล้วแก่แล้ว จากนั้นนะคะวงในอย่างบอยเอนเตอร์เทนค่ะ ถึงกับเดือดนะคะได้ออกมาโพสต์คลิปพูดปมข่าวลือใบเตยดีเจแมนหย่าจบคดีฉาวจริงไหม หลังวงการบันเทิงต่อสายตรงขยี้หัวใจแม่ป๋องนะคะ อกตมค่ะกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ โดยได้มีการกล่าวถึงเรื่องนี้ว่าโทรศัพท์ไปถามแม่ป๋องพิมพ์แขแม่ป๋องยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับลูกสะใภ้ยังปกติดี และยังบอกชัดเจนนะคะว่าใบเตยค่ะ ยังเดินทางไปเยี่ยมลูกชายในเรือนจำนะคะ ตามกระบวนการตามเวลาที่กฎหมายกำหนดยังเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะทางทีมข่าวของพี่บอยค่ะก็ได้มีการโทรไปเช็คกับผู้จัดการน้องนะคะ ซึ่งเป็นน้องชายของใบเตย ก็ได้บอกว่าไม่มีข่าวนี้นะ มันเป็นเรื่องที่แทบจะไม่น่าเชื่อเลยนะว่าข่าวลือในโซเชียลมันสร้างความเดือดร้อนนะคะ สร้างทุกข์ให้กับแม่ป๋อง จากนั้นนะคะบอยก็ได้บอกอีกว่าบอกได้เลยว่าจะหย่าหรือไม่หย่ากันเนี่ยคดีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ มันก็ไม่มีทางจบได้ เพราะฉะนั้นการเป็นเมียหรือการไม่เป็นเมียแมนเนี่ยคดีความก็ไม่ได้สิ้นสุดกระบวนการความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็คือการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ค่ะ จะหย่าหรือไม่หย่าอันนี้ไม่ได้เป็นผล อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ฝากให้ข้อมูลให้ทบทวนแล้วก็พิจารณานะคะ เพราะว่าการที่แม่ป๋องเนี่ยรับโทรศัพท์จากบรรดาคนที่โทรศัพท์มาถามว่าลูกสะใภ้เนี่ยเลิกกับลูกชายเธอแล้วหรอ หรือว่าข่าวลือมันทำให้คนนู้นคนนี้โทรศัพท์ไปแสดงความเสียใจ หรือไปสอบถามแม่ป๋อง เรียกว่ามันก็ขยี้หัวใจมันก็เจ็บปวด เพราะฉะนั้นข่าวลือก็คือข่าวลือค่ะ ตราบใดที่ข่าวลือยังเป็นข่าวลือก็คือข่าวลือ ส่วนพี่บอยนะคะยังเล่าเรื่องจริงตรงนี้ เพราะเช็คจากปากแม่ป๋องพิมพ์แขเรียบร้อยแล้วว่ามันเป็นแค่ข่าวลือค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสุดท้ายแล้ววันนี้ค่ะข่าวลือหนาหูนั้นก็กลายเป็นเรื่องจริงจากปากของใบเตยเองนี่แหละค่ะ ส่วนกรณีที่แม่ป๋องนะคะเปิดใจถึงเรื่องนี้ล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะช็อกอยู่ไม่น้อย ไม่ต่างจากผู้ชมอย่างเราเลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ